คนฮักคนแพงคน เยอะๆ
ครับให้เราอ่าเดินทางไปไสก็สะดวกปลอดภัยเนาะ
สะดวกปลอดภัยไปไสก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เจริญก้าวหน้าทุกอย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้อง
ค่ะ
หลายๆครั้งที่เฮามาอ่านข่าวเนาะ แล้วข่าวแบบนี้ว่ากันว่าอ่านบัดใดกะ อด มีความสุขไปนำบ่ได้ นั่นก็คือพี่น้องที่พาไปอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ข้อมูล จากช่อง YouTube ของ นายช่างศรีสะเกษสร้างบ้าน
ค่ะ
ได้ไปอัปเดตพี่น้องบ้านของคุณยายที่นายช่างศรีสะเกษและก็น้องอุ๋งอิ๋ง ได้ไปสร้างให้กับคุณยาย
ค่ะ
ที่บ้านนาพี่น้องตำบลโพนเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
อืมเนาะพี่น้องตอนนี้ว่ากันว่ากะใกล้แล้วแล้ว แล้ว เป็นอย่างจังออกมาเว้าคลิปนี้พี่น้องหลายๆคนได้เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วเว้าเป็นเสียงเดียวกัน เป็นหยัง เอฟ ซี แฟนคลับคือจังหักน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
หักนายสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านทั้งที่ก่อนหน้านี้เด้ถ้าสิเว้าไปแล้ว ทีมศรีสะเกษสร้างบ้าน มีดราม่า
ค่ะ
มีประเด็นมีคนเข้าไปเว้าให้ว่าเฮ็ดบ้านน้องอุ๋งอิ๋งดึงเกมดึงเวลาบ่เพื่อสิถ่าย YouTube บ่อีหยังประมาณนี้เออสิทีมงานน้องบ่อีหยังประมาณนี้เนาะแล้วพี่น้องพอมาเห็นคลิปนี้พี่น้องเสื้อโลด
ค่ะ
นี่ล่ะพอลูกครูบุญอีกคู่หนึ่ง
เรียกว่าสยบทุกดราม่าเนาะพ่อใหญ่เนาะสำหรับพ่อช้างนายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านนี่ล่ะซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็ได้มีโอกาสไปเว้าพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
ไปเว้ากับคุณยายเนาะซึ่งคุณยายนี่ก็เริ่มแรกเดิมที่มาตั้งแต่พุ่นล่ะพ่อใหญ่น้องอุ๋งอิ๋งไปพ้อในแอป TikTok เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
จนว่านำมาสู่การซอยเหลือนี่ล่ะถือได้ว่าสำหรับนายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยเป็นสะพานบุญเป็นสะพานบุญให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับได้ร่วมกันทำบุญกับคุณยายเนาะซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็มีการอัปเดตบ้านบ่แม่นหลังน้อยๆพ่อใหญ่
แม่น อืม
ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่แห้งแล้วก็เป็นบ้านที่ได้มาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็อิ่มอกอิ่มใจแทนคุณยาย
แม่น
ซึ่งมันมีอ่าบางช่วงบางตอนที่ นายช่าง พอสร้างนี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นได้มีอ่าสัมภาษณ์เนาะได้มีการถามความในใจ
อืม อืม
สำหรับคุณยายรู้สึกจังไดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ฝากอีหยังถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งหลายๆคนได้ยินแล้วก็คือจังว่าอดที่สิตื้นตันอดที่สิดีใจนำบ่ได้พ่อใหญ่
แม่น
นี่ล่ะ
อืม
คือว่าเป็นพรเป็นพรจากผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งเนาะซึ่งเร็วๆนี้พ่อใหญ่ประมาณช่วงวันที่สิบสามธันวาบ่เห็นคุณยายบอกว่าเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการให้คำมั่นสัญญากับคุณยายแล้วว่าสิเดินทางมาหาเพิ่นจังซี่แหม
อืม อืม อืม
สิเดินทางไปหาคุณยายอีกรอบนึง ซึ่งเฮาก็คิดว่าสิได้เห็นบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนส่งมอบบ้านให้กับคุณยาย
อืมอาจ
ด้วยมือของน้องเอง
อาจสิส่งมอบมื้อนั้น
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มีคิวการคิวงานไปทำการแสดงอยู่ทางพุ่นพอดี
อืม
อ่าแล้วอ่าทางนายสร้างก็บอกว่าบ้านน่าสิเสร็จอ่าแล้วก็คือสิได้ให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนส่งมอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้สิบ่เกิดขึ้นบ่ได้เลยถ้าน้องอุ๋งอิ๋งบ่เข้าไปเห็นคุณยายในแอป
ค่ะ
TikTok พี่น้อง
ค่ะ
อ่าซึ่งก็มีผู้รักผู้ใหญ่คอย support บ่ว่าสิเป็น อ่านายช่างใหญ่นี่ละศรีสะเกษสร้างบ้าน
ค่ะ พ่อช้างนี่ล่ะเพิ่นก็มีการเว้าในคลิปว่าสำหรับสีนี่ก็สิขอความอนุเคราะห์จากนี่ล่ะสีเบลเยอร์นี่ล่ะซึ่งก็คิดว่าเพิ่นบ่น่าสิขัดข้องอีหยังซี้แหม
อืม อืม
เพราะว่าคือจั่งเป็นงานบุญงานกุศลจั่งซี้สำหรับนายห้างเพิ่นก็คือจั่งว่าเพิ่นเพิ่นเต็มที่อยู่แล้วอืม
เออ เคยขอไปก็ได้อยู่จังซี่นะ
แม่นค่ะ ค่ะ
เออ แล้วนี่บ่แม่นหลังแรกที่ทางศรีสะเกษสร้างบ้านสร้าง
ค่ะ
ให้กับผู้ที่ว่าอ่าด้อยโอกาสซะเนาะ
ค่ะ
เออก็สร้างมาหลายหลังแล้วพี่น้อง แล้วสำหรับอ่าพ่อตั้งแต่อ่าพ่อสร้าง อืมศรีสะเกษสร้างบ้านได้ลงคลิปนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มีคอมเมนต์จาก เอฟ ซี แฟนคลับ โดยเฉพาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
โดยเฉพาะของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเขามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละคอมเมนต์ผมอยากให้พี่น้องได้ฟังเหลือเกิน เพราะว่ามันมันสุดๆแล้วนะนะปกติเด็กน้อยวัยซับนี่เนาะพี่น้องเนาะเขาไปเล่นบ่ว่าสิเป็น
ค่ะ
TikTok เอ่อหรือว่าอีหยังในโลกโซเชียลคุมื้อนี้ก็สิเห็นว่าเขาไปเบิ่งส่วนใหญ่ก็สิเป็นแฟชั่น
ค่ะ
อ่าเป็นของอยู่ของกินเป็นคลิปตลกตลกอีหยัง
เป็นเสื้อผ้าจั่งซี้เนาะ
แม่นแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าไปอ่าเบิ่งคนที่ว่าตกทุกข์ได้ยาก
ค่ะ
ผู้ใดลำบากจังซี่น้องก็สิยื่นมือเข้าไปซอย
ค่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง เขาจะเอิ้นว่านางฟ้า แล้วอ่าล่ำเรืองปีนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้เป็นเทพธิดาคนเด้
อืม
นี่ล่ะบ่ผิดแปลกเลยว่า
เทพธิดารัตนาภรณ์
อืม รัตนาพรอย่าเกิดเป็นหยัง
ค่ะ อืม
อืมอย่าเกิดเป็นหนูจ้า
อยากเกิดเป็นอุ๋งอิ๋งจ้าติ
อืม อืมอย่าเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง นี่ล่ะพี่น้องความน่ารักของนาง
ค่ะ
แล้วพาพี่น้องไปส่องคอมเมนต์พี่น้อง จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดพอลูกครูบุญ ขอให้ลำลำรวยๆได้กลับมาเป็นรอยเท่าพันเท่าสาธุสาธุ
ค่ะ
อ่าบ่ว่าสิเป็นพอสร้างอ่าซึ่งก็เหมือนพอน้องอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่ง
แม่นค่ะ
อืมเนาะพี่น้อง บุญหนุนนำให้อ่าร่ำให้รวยเด้อครับน้ำใจงามครับอ่าทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้าน แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนายสร้างกับอุ๋งอิ๋งทำบุญร่วมกัน เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยเด้อครับ ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งและก็นายสร้างศรีสะเกษสร้างบ้าน เอฟ ซี บ่มีอีหยังสิตอบแทน
ค่ะ
อ่านอกจากรับชมคลิป แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้แล้วครับ แม่นพี่น้อง
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการ support เพิ่นอีกทางหนึ่งหลายๆคนก็ว่าจังสั้นแล้วสำหรับผู้ที่อยากร่วม ทำบุญกับน้องเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ยังก็ยังว่ามันยังขาดอีกหลายส่วนหลายอย่างอ่าถึงแม้ว่าโตบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกับทางนายสร้างเพิ่นสิเฮ็ดแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกแหมหลายๆอย่างก็ยังขาดอีกหลายอยู่ถ้าผู้ใดอยากร่วมเด้อพี่น้องเด้ออ่าติดต่อไปทางแม่หน่อยอืมติดต่อไปทางแม่หน่อยโอนเงินไปทางแม่หน่อยพุ่นละบอกว่าอ่าร่วมสร้างบ้านร่วมทำบุญสร้างบ้านให้ยาย
ค่ะ ร่วมสร้างบ้านให้คุณยายจั่งซี้เนาะ
เอ่อที่บ้านที่บ้านหน้าพี่น้อง
ค่ะ
แล้วมาต่อกันเลยพี่น้องอืมเอ่อเห็นแล้วมีความสุขในบุญในกุศลขอให้นายสร้างและก็น้องอุ๋งอิ๋งลำลำรวยๆมีความสุขครับสุดยอดครับอ่าพี่สร้างขอให้รวยๆปังๆเด้อโอ้ยดีใจแทนนายสร้างเนาะดีใจแทนอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับกะคอมเมนต์หลายพี่น้องเกือบสี่ร้อยแล้วตอนนี้เพิ่งลงคลิปไปอ่าประมาณสี่ชั่วโมง
ค่ะ
อืมบุญกุศลอ่าบุญข้าวนี่ขอให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านทั้งพอสร้างและก็ โรคอุ๋งอิ๋งที่มาซอยสร้างบ้านให้กับคุณยายจงเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ อืม
การงานให้สำเร็จลุล่วงอย่าให้มีสิ่งติดขัดขอให้ราบรื่นตลอดไป
ค่ะ อือฮึ
ทางคุณยายเองก็ได้ออกมา อำนวยอวยพร
ค่ะ
ว่าก็ขอให้บ่ว่าสิเป็นพ่อสร้างก็ดีอุ๋งอิ๋งก็ดีและก็ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ผู้สู้คนก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเดินทางปลอดภัย
อืม
ไปเฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ คือจั่งมักคำอวยพรของคุณยายเนาะพ่อใหญ่เนาะ คือจั่งว่าขอให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับฮักหอมน้องหลายๆ มี เอฟ ซีแฟนคลับหลายๆ
อืม
แล้วก็เดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนั่นล่ะ เฮาฟังแล้วเฮาก็คือจั่งว่าดีใจ ดีใจแทนลูกแทนเต้า แล้วก็ดีใจแทนคุณยายนำเนาะ ที่ได้รับโอกาสดีๆ
แม่น
แม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
นั่นล่ะ สำหรับพ่อสร้างแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ถือได้ว่าจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ อ่า บุญ บุญส่ำกันบารมีเท่ากันเนาะพ่อใหญ่ จั่งได้มี
แม่น
มีโอกาสทำบุญร่วมกัน
แม่น
ถือได้ว่าเพิ่นทั้งสองครอบครัวนี่ได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันแล้วเด้พี่น้อง
อืม
แม่นบ่ในชาตินี้เนาะ นั่นล่ะเฮาก็สิเห็นคือจั่ง
อืม
อ่า สำหรับนาย นายช่างเนาะ
อืม
พ่อสร้างนี่หลังจากที่คือจั่งว่าเฮามีการพูดคุยกับเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นเป็นคนจิตใจดี
อืม
สำหรับพ่อช้างเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะ
และบ้านของเพิ่นก็อยู่บ่ไกลบ้านของอุ๋งอิ๋งพี่น้องอยู่ปากทางเข้าบ้านเอาโลด
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วถ้าจำบ่ผิดรู้สึกว่าพ่อสร้างนี่สิเป็นหมู่กันกับอ่า
พ่อเอก
พ่อเอกบ่
ค่ะ
เนาะอืมอืมนั่นล่ะพี่น้องนี่แหละเขาเอิ้นว่าสายนิ่งสายแน่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าบุญหนุนบุญนำเนี่ยมาพ้อกันคนใจบุญคือกัน
ค่ะ
ก็ดีใจนำคุณยายกับลูกสาวนำพี่น้องว่ากันว่าถ้าบ่มาพ้ออุ๋งอิ๋งอ่าก็สิสิมีโอกาสดีๆแบบนี้บ่
ค่ะ
บ้านสิได้เป็นบ้านบ่เพราะว่าก่อนหน้านี้อ่าอยากให้พี่น้องเห็นบ้านก่อนที่สิน้องอุ๋งอิ๋งไปเห็นเนาะ
อืม
คือว่ามีมีมีตั้งแต่โตบ้านกันเป็นห้องน้อยๆไว้เสาอีหยังจังซี่กำแพงก็ก่อบ่ทันได้แล้วพี่น้อง คือว่าหลังใหญ่อยู่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าบ้านตรงนี้ก็ก็มาจากชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน อืมนั่นล่ะเฮ็ดให้ก็ที่สิลืมไปบ่ได้ก่อนที่สิอ่ามาเป็นบ้านหลังนี้
ค่ะ
ก็ขอบคุณไปทางอ่าพ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อ่าชาวบ้านบ้านนาอืมตำบลโพนเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เพิ่นก็พยายามซอยเหลือยายมาแต่ใดอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยที่ว่าเงินน่ะเนาะเงินมันเป็นปัจจัยใหญ่
ค่ะ
อืมกำลังเพิ่นมีอยู่ แต่ว่าโตเงินที่สิมาซอยกันนี่แหละ
ค่ะ ทุนทรัพย์เนาะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวก็ต้องเข้าใจนั่นแหละพี่น้อง
อืมขาดทุนทรัพย์
สู้ชีวิตกับครอบครัวก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ้าว สุดท้ายท้ายสุดพ่อใหญ่สำหรับคลิปนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำ อ่า พ่อช้างในช่างศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ร่วมทำบุญด้วยกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
แม่น
นั่นล่ะสำหรับมื้อนี้ส่ำนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ